สำหรับบ้านเราในเวลานี้นะคะ ก็มีงานมอเตอร์โชว์เกิดขึ้นนะคะ ก็จะหมดในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่ 12 ค่ะ แต่สำหรับสื่อจีนนะคะสำหรับที่จีนค่ะ งานมอเตอร์โชว์ของไทยในปีนี้นะคะ มีความพิเศษกว่าทุกๆปีค่ะ เพราะว่าเป็นปีแรกนะคะที่ตลาดรถ EV ของจีนเข้ามาที่ไทยเป็นปีแรกอย่างเป็นทางการนะคะ ก็หลากหลายยี่ห้อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ora Good Cat นะคะ น้องแมวค่ะ หรือว่า Neta V นะคะ รวมทั้ง BYD ด้วยล่ะค่ะ ก็สื่อซินหัวของจีนนะคะ ได้มาทำข่าวที่มอเตอร์โชว์ที่ไทยด้วยล่ะค่ะ ก็รายงานประเด็นเดียวกันนี้นะคะ ว่างานมอเตอร์โชว์ปีนี้ล่ะค่ะ มีความสำคัญกับตลาดจีนมากๆเลยนะคะ จีนเองก็เปิดตลาดรถ EV นะคะ ตั้งแต่ที่การประชุม G20 ที่อินโดนีเซียที่บาหลีแล้วนะคะ ก็รวมทั้งเอเปกที่กรุงเทพเราด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ สปอนเซอร์นะคะ เจ้าภาพบอลโลกค่ะ ที่กาตาร์เวลานี้นะคะ ก็ใช้ทั้งรถไฟจีนนะคะ สนามกีฬาจีนค่ะ แล้วก็รวมทั้งรถบัสขนส่งนะคะ รถเมล์รถบัสขนส่งเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นพลังงานสะอาดจากจีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ตอนนี้เจ้าตลาดของรถ EV นะคะ ก็มีจีนนี่แหละค่ะ เข้ามาครองนะคะ ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเซลล์ด้วยนะคะ อย่างเจ้า Neta V เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ก็ผ่าน MOU มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนเจ้าก็ตามค่ะ ก็เดินหน้านะคะ ตอนนี้ก็มียอดจองไปที่ 7,000 คันแล้วนะคะ ใครจองตอนนี้ก็คิวยาวถึงมิถุนา66 แล้วล่ะค่ะ ลงเรือคอนเทนเนอร์มานะคะ เพราะว่าตอนนี้จอดรอชิปปิ้งเต็มท่าเรือเลยละค่ะ ก็คอนเทนเนอร์ลำหนึ่งนะคะ ก็ Neta V ใส่มาได้ 800 คันละค่ะพร้อมที่จะโล้สำเภามาที่บ้านเราแล้วนะคะสำหรับ Neta V ค่ะ เซลล์ก็ยังบอกด้วยค่ะว่า Neta V เองเนี่ยนะคะ ก็ราคามิตรภาพแบบจีนนะคะ แต่ว่าทางด้านของสเปคต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกียร์เนี่ยนะคะ ก็คล้ายๆกับทางด้านของรถตะวันตกดังๆหลายค่ายทีเดียวละค่ะ
สำหรับยอดจอง Neta V หรือว่าอภินิหารนาจาเนี่ยนะคะ ตอนนี้ซินหัวก็รายงานว่าที่ไทยอยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 คันแล้วนะคะ แล้วก็ Neta V เองก็ยังได้ร่วมมือกับหัวเว่ยด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ค่ายมือถือของจีนละค่ะ จอแสดงผลเวลาขับนี่ก็เป็นจอ 14 นิ้วของหัวเว่ยด้วยละค่ะ แล้วเซลล์ก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าประเด็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็นข่าวอะค่ะ เป็นเรื่องของเคสที่หุ้มตัวแบตเตอรี่นะคะ แต่ไม่ใช่ตัวแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็คำถามยอดฮิตนะคะ ว่ารถไฟฟ้าสามารถขับลุยน้ำได้หรือไม่นะคะ จริงๆแล้วเครื่องยนต์แน่นอนนะคะว่าก็ต้องมีการซีลเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งหากน้ำท่วมเนี่ยก็จะท่วมเข้าไปในห้องโดยสาร แล้วก็ทำให้เปียกแฉะเหม็นชื้น ส่วนเรื่องของศูนย์บริการนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีหลากหลายสาขาแล้วนะ
ก็ Ora Good Cat เองนะคะ แล้วก็ BYD ค่ะ ก็มียอดติดอันดับท็อปของงานมอเตอร์โชว์ในยอดจองปีนี้ด้วยนะคะก็คึกคักทีเดียวค่ะสำหรับตลาดรถ EV ของจีนในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เซลล์ก็ยังบอกด้วยค่ะว่าในเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ